ได้กลับมาในปีนี้ก็ถือว่าเรามาแสดงความยิ่งใหญ่ของชาวหลังสวนอีกสักหนึ่ง
ครับก็ก่อนหน้านี้ก็มีการได้จัดเตรียมวาระการประชุมนะครับ เพื่อที่จะมีการแถลงข่าวในวันนี้ หากสื่อพร้อมแล้วได้ชี้แจงได้แจ้งได้เลยนะครับ
ศึกขันเงิน อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นายภูมิสถิตดวงฤทธิ์ท่าน กรรมการการสวน ดิฉันธนถาลุ่งสวัสดิ์ค่ะ
ครับผมนายพร้อมพันธ์อินทวิเศษครับ
ค่ะเราสองคนนะคะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานแถลงข่าววันนี้ค่ะ ค่ะและอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้วนะคะ ว่างานคืนสู่เหย้าของเรานะคะ เป็นการรวบรวมกำลังความสามัคคีนะคะเขาก็เรียกว่าวันแรมค่ำพบกันวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดของทุกๆปี เป็นวันที่ชาวหลังสวนตั้งหน้าตั้งตารอคอยสำหรับประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีการแห่พระแข่งเรือในท้องถิ่น องค์กรทุกภาคส่วนนะคะ แล้วก็ทุกหน่วยงานทุกองค์กรร่วมไม้ร่วมมือช่วยกัน เพื่อทำให้งานประเพณีแห่งนี้ออกมาอย่างงดงาม แล้วก็สมคุณค่าสมราคาของความเป็นหลังสวนนะคะ หรือบางคนก็อาจจะมาเพื่อสืบทอดความเป็นหลังสวนของพวกเราได้หวนรำลึกถึงวันเก่าๆ
ท่านที่สองครับท่านสมพร ปัจฉิมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร ท่านที่สามครับท่านเนิน ศึกขันเงินอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองครับ ขอเรียนเชิญนะครับท่านธีรพันธ์เพชรสุวรรณนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่าสวนศรีนะครับแถลงถึงวัตถุประสงค์
ศิษย์เก่าสวนศรีนะครับ เราก็ว่างเว้นไม่ได้จัดงาน คืนสู่เหย้าปีนี้ เราได้มีการกำหนดแทนที่จะสมาคมศิษย์เก่าจะเป็นคน ประธานจัดงานเองก็ได้กำหนดรูปแบบว่าอยากจะให้ศิษย์เก่าแต่ละรุ่น มาเป็นประธานจัดงาน ซึ่งปีนี้ก็ได้รับความกรุณาและได้รับเกียรติจากท่านสมพรปัจฉิมเพชรซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าสวนศรีรุ่นปีสองสองสองสี่ มาเป็นประธานจัดงานนะครับ แล้วเราก็จะจัดงานเป็นเรื่องของ การจัดงานคืนสู่เหย้าชาวหลังสวน เนื่องจากว่าถ้าจะจัดเฉพาะศิษย์เก่าสวนศรีศิษย์เก่าแต่ละรุ่นเขาก็ไปนัดจัดกันตรงนั้นตรงนี้แล้วก็อาจจะทำให้ มันเป็นงานที่ไม่ได้สำหรับชาวหลังสวนทั้งหมดในงานที่เราประเพณีการจัดงานแข่งเรือประจำปีนะเราก็เลยอยากจะให้ ใช้เป็น คืนสู่เหย้าชาวหลังสวนทั้งหมด คำว่าชาวหลังสวนนี้ท่านรองสมพรท่านก็บอกว่าหมายถึงบ้านเกิดและเมืองนอน ไม่ว่าท่านจะเกิดที่นี่หรือที่ไหนถ้าท่านเคยอยู่หลังสวนรับราชการหลังสวนเคยนอนหลังสวนก็ถือว่า เป็นชาวหลังสวนทั้งหมดก็ขอเชิญทุกท่านนะครับวัตถุประสงค์ของการจัดงานเนื่องจากว่าเราจัด คืนสู่เหย้าชาวหลังสวนเพราะฉะนั้นรายได้ทั้งหมดที่เราได้รับมา เราก็จะจ่าย ช่วยเหลือโรงเรียนในอำเภอหลังสวนทั้งหมด อาจจะเผื่อแผ่ถึงอำเภอใกล้เคียงบ้าง เพราะฉะนั้นก็ปีต่อๆไปก็คงจะให้ศิษย์เก่าในรุ่นต่างๆผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเป็นประธาน ส่วนสมาคมก็จะเป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้ ทุกกรณีไปในกรณีที่จำเป็นจะต้องมีการสนับสนุนนะครับ ประชาชนโดยทั่วไปโดยเฉพาะชาวหลังสวนที่อยู่ในหลังสวน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านโดยเฉพาะท่านสื่อมวลชน ผมขออนุญาตทำหน้าที่ ของลูกหลังสวนคนหนึ่งครับโดยกำเนิด ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า หลังสวนนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ ที่มีประวัติความเป็นมา มีศิลปะประเพณีวัฒนธรรมที่โดดเด่น หลังสวนคนหลังสวนมีความภาคภูมิใจ ในการเป็นคนหลังสวน ผมไปเรียนที่ไหนก็ตาม ผมพูดชัดเจนว่าเป็นคนหลังสวน นะครับเพราะฉะนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ชาวหลังสวนเด่นชัดคือ มีความรักความสามัคคีในหมู่พวกพ้อง ชาวหลังสวนเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยคนสองส่วนครับ ส่วนแรกที่เรียกว่าบ้านเกิด ผมสามคนที่นั่งข้างหน้าเนี่ยคือบ้านเกิดเกิดที่นี่เติบโตที่นี่ แต่สุดท้ายก็จะ ตายที่นี่เช่นเดียวกัน แต่อีกส่วนหนึ่งคือเมืองนอนอาจจะมาเคยรับราชการมาประกอบธุรกิจ มาอยู่ที่นี่จนประสบความสำเร็จบุคคลเหล่านี้ก็เป็นชาวหลังสวน ชาวหลังสวนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งปีจะกลับบ้านหนึ่งครั้ง เพื่อกลับคืนสู่บ้านเกิด นั่นคือเจอกันวันแรมค่ำ คืองานเรือแข่ง ถ้างานประเพณีแห่พระแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงนั้นภาษาราชการ แต่ถ้าลูกหลังสวนต้องใช้คำว่างานเรือแข่ง ไปไหนไปเที่ยวงานเรือแข่ง นี่คือคนหลังสวนโดยแท้และเราภาคภูมิใจ เพราะนั้นเราปฏิบัติอย่างนี้เรามีความสุขมากที่ได้พบกันทุกปี ปีนี้เป็นกรณีที่ สมาคมศิษย์เก่าหลังสวนขอเป็นเจ้าภาพนะ ที่จะรวบรวมชาวหลังสวนทั้งบ้านเกิดและเมืองนอนทุกคน มารวมกันมาพบปะกัน นะครับในช่วงฤดูกาลที่เป็นที่เราเรียกว่างานแข่งเรือ โดยเรากำหนดเอาวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดสถานที่ที่ศาลาอเนกประสงค์หลังสนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอหลังสวน ท่านไม่ต้องกลัวว่าฝนจะเป็นอย่างไร พวกผมทั้งหมดโดยมีฝ่ายนี้มีอาจารย์ปราโมทเป็นประธาน ไปยัง บุคคลซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ประมาณสองร้อยโต๊ะ ในอาหารสองร้อยโต๊ะก็มีอาหารอยู่ ประมาณหนึ่ง นะครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งครับ ที่จะมีร้านอาหารซึ่งเกิดจากชาวหลังสวนที่เป็นบ้านเกิดเมืองนอนเนี่ยเอาอาหารกันมา ตั้งเป็นซุ้มอาหารโดยรอบบริเวณ และผมจะกราบรบกวนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนศรีคณะครูอาจารย์และนักเรียน ไปช่วยขายนะครับ เด็กก็จะได้ปลุกจิตสำนึกฝึกอาชีพการขายและก็ฝึกจิตสำนึกเพื่อทำเพื่อส่วนรวมเป็นขายคูปองครับเงินทุกบาททุกสตางค์ อาหารที่ได้มาวันนี้ถ้าผมนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยคนนี้สิบร้าน ผมนี่สิบร้านคนนั้นสองร้านนี่ผมเท่าที่จำได้นะเพราะจะมีอาหารหลากหลายมา
เป็น เมืองมาก่อนนะครับ แล้วก็มีประเพณีสืบทอด ที่เป็นที่น่าสนใจมีอยู่มากมาย โดยเฉพาะยิ่งงานแห่พระแข่งเรือ ซึ่งคนหลังสวนนี่อยู่ในหัวใจนะ รองสมพรท่านได้กล่าวเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ อาจจะได้ และก็โรงเรียนอื่นๆนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มาก เพราะฉะนั้นผมก็ขอ เชิญชวนให้พี่น้องชาวหลังสวน ไม่ว่าที่จะอยู่ที่หลังสวนหรือว่าไปอยู่ที่อื่นนะครับซึ่งท่านก็มาอยู่แล้วในวันแห่พระแข่งเรือนะครับ พวกเราทุกคนคงจะช่วยกันกระจายเสียงกันไปช่วยกันกระจายข่าวไปนะครับ นักข่าวอย่างเดียวคงไม่พอพี่น้องประชาชนจะต้องช่วยกันด้วยนะครับช่วยกันประชา
ก็ต้องขออภัยจริงๆนะพอดีงานบ้านเองเนี่ยคงไม่ รุนแรงเท่าไหร่นะท่านธีรพันธ์ ท่านสมพรและท่านเนินครับ คือ มันก็มีคำถามแบบสบายๆช่วงแรกเนี่ยก็ ต้องเป็นกำลังใจให้กับคณะกรรมการจัดงานคืนสู่เหย้าชาวหลังสวนทุกท่านนะ งานนี้เป็นงานที่จัดยากมากนะผมบอกก่อน ไม่ใช่ว่าใครนึกจะจัด ปีไหน นั่งประชุมกรรมการ แล้วก็ออกไปขายบัตรและจะประสบความสำเร็จอันนี้ไม่ใช่แน่นอน ผมเนี่ยจัดงานนี้มาอย่างน้อย สี่ห้า ครั้งในช่วงสามสิบปีที่ผ่านมา บางปีก็ประสบความสำเร็จอย่างดี บางปีเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ถึงกับล้มเหลว แต่ว่าคนที่เป็นประธานเนี่ยวิ่งหนีออกจากงานเลยก็เคยเจอมาแล้ว นะ วันนี้เนี่ยคงไม่พูดในฐานะที่เป็นนักข่าวอย่างเดียว เพราะว่าในถ้าเป็นฐานะนักข่าวนักจัดรายการวิทยุเนี่ยนักอ่านข่าวเนี่ย ผมคงจะเสนอเฉพาะด้านบวก เนื่องจากว่านี่เป็นโรงเรียนของผมเป็นบ้านของผมเหมือนกัน ถึงแม้ผมจะเรียนที่สวนศรีเพียงแค่เดือนสองเดือนเท่านั้นเนี่ยนะ แล้วก็เป็นบ้านเกิดผมต้องสนับสนุนสวนศรีมาตลอด นะยกเว้นว่าวันไหนที่มีผู้นำที่ไม่ได้เรื่องก็อาจจะมีด่ากันบ้าง เป็นเรื่องปกติ แต่ณเวลานี้เนี่ยท่านได้ผู้นำ ของโรงเรียนที่ดี ตั้งแต่ท่านที่แล้วจนถึงท่านนี้ ท่านที่เพิ่งเห็นว่าวันนี้ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ ก็ดูท่าทางและเป็นคนหนุ่มที่น่าจะทำงานดีก็ต้องเชียร์กันไว้ก่อน แต่ถ้าวันไหนไม่เข้าท่าก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ทีนี้สำหรับความรู้สึกของผมเนี่ยนะที่เขาผมก็พยายามเรียกว่าอ๋อเขาคงจะใช้ สมัยโบราณมั้งเพราะมันเป็นที่ทำการนะนะแกก็บอกว่าเออช่วยบอกด้วยนะ อันนี้คือความละเอียดบางเรื่องบางราวนี่ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งนี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะวัยของคณะกรรมการที่จัดงานไหม รูปแบบงานบางรูปแบบ ท่านต้องพิจารณาให้ดีนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยสวนสีของเราเนี่ย มีเป็น ร้อยร้อยรุ่นถูกไหม และรุ่นที่จะมางาน งานแบบนี้ รุ่นของพี่ธีรพันธ์เนี่ย รุ่นของท่านเนินเนี่ย รุ่นของอาจารย์สุภวัฒน์เนี่ยเหลือกี่คนฮะ รูปแบบที่ท่านบอกเนี่ยเราเคยจัดเมื่อสักปีสองปีที่ผ่านมาแต่เราจัดกลางวัน ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งค่อนข้างดี มีการเชิญครูบาอาจารย์เก่าๆมีเลี้ยงพระมีอะไรท่านท่านธีรพันธ์ก็มา
เลี้ยงรุ่นสวนศรีครับ เป็นการรวม ชาวหลังสวน ซึ่งผมเรียนแล้วสองกลุ่มคือบ้านเกิดกับเมืองนอน เดี๋ยวถ้าพูดว่าเลี้ยงรุ่นสวนศรีเดี๋ยวจะน้อยอกน้อยใจ ใครก็ได้ที่เป็นชาวหลังสวน ที่เป็นหลังสวนในบ้านเกิด ที่เป็นหลังสวนในเมืองนอนขออนุญาตเรียนเชิญที่ที่งานนี้แล้วข้อแนะนำต่างๆของพี่ต้อมผมจะนำไปปฏิบัติแต่ผมจะกลับรบกวนพี่ต้อมสองอย่างครับ อ่าอย่างแรกนะครับพี่ต้อมวันที่ยี่สิบเอ็ดตามที่พี่ต้อมได้กรุณา ในเรื่องแถลงข่าวผมขออนุญาตนำเรื่องคืนสู่เหย้าชาวหลังสวนร่วมในชี้แจงที่งานแข่งเรือได้กราบขอบคุณที่ท่านให้ความกรุณาเรื่องที่สองก็ พี่ต้อมเป็นคนหลังสวนแล้วก็มีรายการที่คนฟังเยอะ เมียผมคนหนึ่งถึงเวลาตอนเย็นต้องฟังแต่แกบอกว่าแกฟังไม่ค่อยทัน ผมพูดเร็วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากพี่ต้อมช่วยประชาสัมพันธ์ให้พวกเราทั้งหมดที่ทำ จะสำเร็จหรือล้มเหลว แต่หาก รู้ถึงจิตใจของคณะกรรมการทุกคนในการจัดงาน นั่นคือต้องการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้น ของคนหลังสวน อยากจะช่วยเหลือน้องๆนักเรียน ที่โรงเรียนต่างๆขาดแคลนซึ่งโรงเรียนเหล่านั้นต้องบ่มเพาะมิฉะนั้นคนของเราก็จะสู้ไม่ได้นะครับเพราะผมนึกและเข้าใจในความขาดแคลนที่ผมมีในอดีตเพราะนั้นก็ ก็ขอความกรุณาพี่ต้อมช่วยแล้วในงานวันงานพี่ต้อมต้องมาช่วยเราด้วยนะครับขอบพระคุณครับเชิญท่านสื่อมวลชนท่านอื่นขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
ต่างแต่ว่าปีนี้มันคงไม่ทัน เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นมันก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร เป็นส่วนรวมไปในตัวด้วยก็จะดีมากแต่ว่าวัตถุประสงค์ที่ท่านพูดว่า มันจะมีไอ้เราไม่ได้วัตถุประสงค์หลักคือเราไม่ได้ต้องการจะหาเงินหรือมีรายได้จากการจัดงานนี้มากมายนักเพราะว่าถ้าเราวัตถุประสงค์เพื่อเราจะหาเงินจริงๆอย่างที่ท่านที่ต้องพูดแต่ว่าเราเคยจัดกลางวันอันนั้นแหละคือเราจัดทอดผ้าป่าก็ได้เงินหลายล้านอยู่ว่าเราตั้งใจหาเงินจริงๆเราไม่ไม่ถึงขนาดเอามีเลี้ยงมีอะไรแต่อันเนี้ยมันคล้ายๆเป็น วัฒนธรรมธรรมเนียมประเพณีที่เราจัดกันมาทุกปีเหมือนกับงานประจำปีของเราอ่ะเพราะนั้นเราจะต้องสืบทอดให้ได้แต่รูปแบบของงานที่แบบสมัยใหม่อย่างที่ท่านพูดเป็น modern modern เนี่ยอันนี้ผมก็คิดว่าก็น่าสนใจนะ ว่ามันก็จะเป็นประโยชน์กับ การท่องเที่ยวส่วนรวมด้วยแต่ว่าไอ้ประธานจัดงานนี่ ท่านสมพรหรือหรือ ทางส่วนที่ท่านเป็นรองผู้ว่าท่านจะทำแบบนั้นก็คงไม่เหมาะ มันต้องเป็นประธานจัดงานอีกอีกอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณครับและที่ท่านเสนอแนะเป็นประโยชน์ก็จะรับไว้พิจารณาหาโอกาสต่อไปครับขอบคุณครับ